ถ้า Ethereum ขุดไม่ได้แล้ว เราจะไปขุดเหรียญไหนกันต่อดี เรื่อง The Merge เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Ethereum กันเลยทีเดียว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็มีความสำคัญอย่างมากต่อบล็อกเชน Ethereum และยังส่งผลถึงเรื่องของกลไก time ฉันติอีกด้วย หลายคนที่เป็นนักขุดก็เริ่มมีการมองหาเหรียญใหม่ๆ ระหว่างรอท่าทีของ Ethereum อยู่ด้วยเช่นกัน เพราะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันก็อาจจะขาดทุนได้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีเหรียญอะไรที่น่าสนใจบ้าง และมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นบ้าง
สร้างรายได้ผ่านการขุดเหรียญ Cryptocurrency Passive Income ช่องทางใหม่ ทำเงินได้แม้กระทั่งตอนคุณนอนหลับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @Rigmaxi มีแอดด้วยนะ
อะไรคือ The Merge สำหรับ The Merge จะเป็นการอัปเดตระบบบล็อกเชนของ Ethereum ใหม่เกือบทั้งหมด โดยหลักๆ แล้วจะมีการเปลี่ยนระบบกลไก Time ฉันติจาก Proof of Work ไปสู่ Proof of Stake ซึ่งจะทำให้นักขุดไม่สามารถขุดได้อีก และหากต้องการเหรียญจำเป็นจะต้องมีการวางเงินในระบบ เพื่อให้ได้เป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรม ยิ่งวางมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้รับการเป็นผู้ตรวจสอบมาก โดยการอัปเกรดครั้งนี้จะเป็นการทำให้ระบบธุรกรรมของ Ethereum สามารถทำได้มากขึ้น จากเดิมทำได้เพียงแค่ 30 รายการต่อวินาที จะกลายเป็น 100,000 รายการต่อวินาทีกันเลยทีเดียว ทั้งนี้เป้าหมายที่ Ethereum ได้วางไว้ คาดว่าจะปล่อยออกมาในวันที่ 19 กันยายน 2565 นี้ แต่จากการทดสอบยังพบบั๊กของระบบอยู่ และเป็นบั๊กที่ส่งผลกระทบพอสมควร ระหว่างนี้เองเรามาดูกันดีกว่าว่าเหรียญไหนที่มีความน่าสนใจสำหรับนักขุดบ้าง ตอนนี้ก็มีหลายคนเริ่มจะถอนตัวออกมาจาก Ethereum เพื่อดูท่าทีกันไม่น้อยเลย 1. Ravencoin หรือ RVN เหรียญที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2018 วัตถุประสงค์ที่สร้างขึ้นก็เพื่อใช้เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนทรัพย์สิน และเทรดบนบล็อกเชน โดยได้รับเงินทุนจาก Overstock เป็นมูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการสร้างโทเค็นบนแพลตฟอร์ม ผู้ใช้อาจจะต้องมีการเผาเหรียญบางส่วนเพื่อสร้างโทเค็นชนิดนั้นขึ้นมา สำหรับอัตรา hash rate ของ Ravencoin อยู่ที่ 2.84 บาทต่อวินาที ส่วนมูลค่าตลาดอยู่ที่ 12.27 หมื่นล้านบาท 2. Cardano หรือ ADA โดยความสามารถพื้นฐานต่างๆของ Cardano ก็เหมือนกับเหรียญอื่นๆ แต่ก็ยังคงมีความแตกต่างในด้านของการใช้งาน โดยมันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการขยายตัวของ Network ในอนาคตที่จะมีการเติบโตมากขึ้น และสามารถรองรับการทำธุรกรรมพร้อมกันทั่วโลกได้ ตัวเครือข่ายได้ถูกพัฒนามาเพื่อให้ทำธุรกรรมได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เป้าหมายหลักๆของ Cardano ก็จะเป็นเรื่องของการรองรับการทำธุรกรรมที่มีความรวดเร็วเทียบเท่าหรือเหนือกว่าธนาคาร กับการให้มันแลกเปลี่ยนกับโทเค็นได้ทุกรูปแบบ ทำงานกับเหรียญสกุลเงินอื่นๆได้ง่ายมากขึ้น 3. Filo Filo หรือก่อนหน้านี้ชื่อเดิมคือ Zcoin เป็นเหรียญที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของคนไทยเองสำหรับเหรียญดังกล่าวจะเน้นในเรื่องของ Privacy เป็นหลักทำให้ไม่มีใครรู้เรื่องการทำธุรกรรมของคุณเลยสำหรับตัวระบบจะใช้เป็น Zero Knowledge Proof ทำให้ผู้ใช้สามารถทำลายเหรียญและ Redeem เหรียญเหล่านั้นให้กลายเป็นเหรียญใหม่ เพื่อไม่ให้มีการทิ้งประวัติการทำธุรกรรมใดๆเลย ในอนาคตคิดว่าน่าจะมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน 4. Conflux เป็นบล็อกเชนตัวหนึ่งที่สามารถโอนเงินระหว่างสินทรัพย์และแอปพลิเคชันได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ช่วยลดเวลาในการยืนยันธุรกรรม และมีความปลอดภัยสูง นอกจากนี้เหล่านักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันบนบล็อกเชน Conflux ได้อีกด้วย และตัว Conflux เองก็เรียกได้ว่าเป็นระบบ Decentralized อย่างแท้จริง เพราะไม่สามารถควบคุมได้ และในการพัฒนาจำเป็นต้องให้นักพัฒนาเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาเครือข่ายให้เติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นสำหรับเหรียญที่เราพูดถึงคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ แต่จริงๆ ยังมีอีกหลายเหรียญที่มีความน่าสนใจไม่น้อย และจากข้อมูลที่แอดได้นำเสนอเป็นเพียงแค่การแนะนำเท่านั้น หากใครคิดจะขุดจริงๆ คุณอาจจะต้องไปดูเรื่องของตลาดและ white paper ต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อให้คุณมีความมั่นใจในการขุดมากยิ่งขึ้น ยังไงถ้ามีอัปเดตในเรื่องอื่นๆ ไว้แอดจะมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งนะ